น้องกุ้งเพื่อนน้องจุ๊บ อยู่นราธิวาสมาเลี้ยงโรตีแบแอหอนาฬิกาเมืองนราครับ มัสยิดประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับ น้องเขาบอกว่าถ้ามานราธิวาสแล้วไม่ได้กินโรตีแบแอไม่ถึงนราครับ
โรงแรมอยู่ก็มีเส้นนี้แหละ เส้นนี้ตรง ไปเส้นนี้อ่ะ มันจะไปเจอแยก
โอ้
อ่า
เออ
โรงไม้นั้น
ที่ต่างคืนนี้เราก็ไปนะ
หลังจากรับประทานโรตีเรียบร้อยก็มาชมไฟแสงสีเสียง ที่ สวนนกเงือก ท่า
โอ้
พระยาสาย
โอ้โอ้โอ้
ของเมืองนราธิวาสครับ และเราก็จะกลับไปพักผ่อนที่ โรงแรมตันหยง เมืองนราธิวาสครับ คืนนี้พักที่
โอ้
โรงแรมตันหยงเมืองนราธิวาสครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ